สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแปมลำเพลิน Official นะคะ อ้าว
ยังไม่จบเหรอ
กูเริ่มคลิปค่ะ
เขาขึ้นรถกันหมดแล้วนะ
เอาส่งเพื่อนไปยังไงไปไหนยังไง
นี่ไงไปกับพี่ละไง
พี่ลาเขาฮอตมากวันเนี้ย
อืม
ฮอตเวอร์
ขั้นไหนล่ะ
ผู้ใดลากรถกัน ผู้ใดลากรถกันคะ
ฮะ
ใครลากรถกันคะเนี่ย
อั่น เห็นได้ยินข่าวว่า อั่น นางเอกป๋อมแป๋มไปลักรถเพิ่นแหม ไปเจาะ
อืม
รถ ล้อรถเพิ่น
ใครไม่อีกปอมแปม
เนาะ
ฮะ
นี่จะตลก
เนาะ
เหรอ ตลกกันบ่
ตลก
ชื่อตลกได้ปอมแปมนี่
ป๋อมแป๋ม อติพรชื่อตลกบ่
ดำดง
แม่น
ตลกใหม่
ตลกสาวหน่อยนี่แหล้ว
ไอ้ดำดิ่งนี่
ดำดิ อุ๊ยบอกมันมาเอื่อยเพื่อนทำไมผู้ชายพูดกับเราแรงแบบนี้
แปลว่าเขารัก
เขารักเขาหยอก
ใช่
โอเค
ถ้าเขารักเขาจะหยอกแรง
หยอกแรงกว่านี้นะลูกนะ
เออ
รักแรงกว่านี้หยอกแรง
รักมากใช่ไหม
เอาอีก
นี่รัก
เอาอีกแมตช์หนึ่ง
เอก เพื่อนรัก
ขออีกแมตช์หนึ่ง
เอาไว้วันหลัง มันจะหมดก่อน
พวกเธอมันร้ายมาก ฉันไปก่อน สวัสดีค่ะ โอ้ยแต่ละคน เปเปอร์มาต้นน้ำมาแล้วเปเปอร์โอ้โหมาแล้วมาแล้ว เจอแน่เปอร์หลุดลุมแน่
ไปเปิดหนีหนี
เปอร์เดินลุมแน่อีเปอร์กัดนะอีเปอร์กัดนะเปเปอร์
หูหนูใส่แล้ว
ไปแล้วเปิดเปิดแลนหนี
เปเปอร์
ไอ้เปิ้ลเขาฟังมาเนาะ
เปอร์ไม่ชอบหมาน้อย เด็กน้อยกำลังตามหาเปอร์ โอ้ยความสุลมุนวุ่นวาย
เฮ้ยคูเปอร์
เปิดเปิดมันหาแม่มัน
ทำไมอ่ะ
เด็กน้อยสองคนนี้
ทำไมสองตัวนี้ลุมเปอร์เหรอ
มามามาอย่าไปทำเปอร์ปะ
เออนั่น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 ลูกเปอร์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 ทำไมไม่เล่นกับเพื่อนฮะทำไมอะลูกทำไมครับ ไปเลยไปเลยเปเปอร์ไปเลย ไปเลยไปเลยหมาหมูหมาหนูบ่เข้าพวก มาแล้วค่ะคาราวานความสุขย่างบักไก่เลยมื้อนี้ มาโอ๊ยไอ้ต้น
แม่เอ้ยเจ้าเคลียร์เด้อแม่เด้อ
สุดอิหยังอีก
จักชุดอหย่างแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยังบุใหญ่ใส่
ซุปซุปเปอร์แมนของพี่จิน
เอามาคัดหัดเนาะ
เนี่ยให้ใส่
บ่แม่นหลักสูตรน้ำโศกมาใส่บ่คือหัดแท้โอ้ไม่ได้หล่อเลย
ไป ไปได้มาแต่ไสอีก
ไม่ได้หล่อเลยแต่ขี้เดียดให้
Happy Birthday ย้อนหลังพี่ต้นนะครับ
จ้า ครับ
ไปหาแนวมาตอนไหนกัน โอ้โฮ ไงว่าซั้น
เป็นภูมิแพ้ละภูมิแพ้ขึ้นแล้ว
ดีอยู่เดะผู้เสียงหลาย
โอ้ยหลายก็ตายเด้อคุณแบบ
กำลังเซาหว่างลงกรุงเทพ อั่น
เออแบบนี้ก็บ่ไหวละ
ไงคักไงแหน่พี่น้องคะ ว้าย ฤดูร้อนแฮ่งสิไงคัก เทิงลมหัวกุด
ติดอะไรวะ
เอานำโชคมามื้อใดอ้าย
ขึ้นกุละประมาณ มีนากลางมีนา
อืม หยากากซากอยู่ในปากนี่ บรรยากาศค่ะพี่น้อง แต่ละคนต้องขนของย่างผ่านเนินอันสูงขึ้นมา
โอ้นี่บ่ชื่ออำเภอหมองนี่บ่
เนินสูง
สูงเนินนี่
สูงเนิน อ้ายเจ้าก็เข้าใจเล่นเนาะ
ชื่อชื่ออำเภอก็อยู่หมองนี่ล่ะ
สูงเนิน เนินสูง
เนินสูงสูงเนิน
สังกะสีประมาณยี่สิบปีแล้วล่ะ
อย่าไปตีมันเด้อพยักเด้อ
สสเก่าควบคุมงานค่ะ วันนี้ ไปดูบรรยากาศค่ะพี่น้อง
ป๋อมแป๋มฝากช่องได้ฝากช่องนะสวัสดีครับ FC น้องป๋อมแปมนะครับผมมื้อนี้มิสเตอร์ตั้มนะครับ Official นะครับฝากกดติดตามมิสเตอร์ตั้ม Official นำในด้วยครับมื้อนี้มาส่งอ่าหมอลำครับผมมาส่งอยู่ประตูบ้านครับผมส่งอยู่กรุงเทพมันบ่คักครับต้องมาส่งฮอดประตูบ้านครับผมจั่งใดก็ฝากกดติดตามมิสเตอร์ตั้ม Official ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ
จ้ะ กลับยังไงคะคุณแม่นี่
เด็กรถ
อ๋อ
เดินทางปลอดภัยเด้อลูก
จ้ะ
พักผ่อนเด้อ
จ้ะ ไปแล้วค่ะ เริ่มขบวนคาราวานความสุขเริ่มเคลื่อนที่ ไสสูอยู่จั่งใด สู สูกินจั่งใด สูนอนจั่งใดสู ป๊าด เลิศแท้ต้นน้ำผู้น้อยน้อยมันก็นอนได้แหล้ว
ต้นน้ำไหน
โอ้ ต้นน้ำว่าซั้น <laughs> มานะโอ้
ไอ้ต้นน้ำดีไอ้ต้นน้ำมึงมองนอนคอย ไอ้ต้นน้ำมึงมองนอนคอย
เอาคือพันธุ์อะไรนี่
เว้ากับมานะต้นน้ำพะนะ
พันธุ์อะไรเนี่ยมัน
บ้านบ้านมาบ้านไปตานอนว่าเอื้อยเอื้อยจะนอนหมองไหน
มันเป็น มันเป็นชิสุผสม
จะนอนหมองไหน
ผสมปอม ผสมหมาบ้าน
จะนอนหมองไหน
นอนนั่นทางหน้า
ขาขาคนขับหรือเปล่า
ชิซูพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลแล้วมันบอก
แม่น
พี่แม่ฟังพี่แม่มาฟังพี่แม่
มัน มันเป็นพุดเดิ้ลผสมปอม
นี่มาเบิ่งมาฟังนั้นเปิดบ่ได้ฟังนั้นล็อกแล้ว
มันสิหยองเลยบัดนี้ มันหยองคล้ายๆกับ อันอันนั้นเลย
เอื้อยมันเรียบร้อยเรียบร้อยอีน้องเบล
เออไอเบลน่ารัก
อืม
เยอะ
คนเออ คนคนมันเหมือนไอเบลเลย คนมันหยองหัวแล้วอ่ะ
เยอะ
มึงล้อเอื้อยบ่ไอ้ต้นน้ำ
น้ำนี่ผมเต็มยืโอ้
หมานหมานเดะ
ยก็มากักแก
หมานคักเด้อหน้าเหยอบ่ซับ มื้อต่อไปฉันสิบ่ซับแล้ว
เฮ้ยทายทายเลยความ
มัน มันแบล็กเมล์เอื้อยไปเรียบร้อยแล้วมันจะโพสต์แท็กกูจักหน่อย
ว้า
เออสิมันจะติดท้ายไปโพสต์กระแทก
น้องทรพีร้าย
ป๊า
อะไร
ต้นน้ำ
ไปทายได้ตอนไหนนะ
มันซูมบักคัก
ทันแล้ว
อีต้นน้ำอีน้องทรพี สวยระยะร้อยเมตร
เอ้ย
มึงมาซูมคักแท้น้ำ
แต่ว่าได้ติปดีเด้อ
เออ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทพู้นเด้อ ว่างหั้นนี่
ไม่เป็นคนสีไม่ค่อยก็ว่ะ
เก้าสิบเก้าบาทปานยอดกฐินว่ะ
ท้องแค่
ปลาลูกปลามันไก่
พี่น้องคะเห็นเห็นถ้าต้นน้ำมันโพสต์รูปหนูมันเจอรูปมื้ออื่นมันเจอแท้
ไปไปเสียหายว่าเต็ม
แบนเลยนะคะ แบน
เจอแท้ต้นน้ำเจอแท้ รูปมึงเสียแท้
หนูพ่อหนูอั่นเอาขี้ออกจากรองเท้าหนูมันก็ไปขี่นอกเต็นท์ตีนี่ยางไปเหยียบขี่เขามาในเต็นท์
จากก็ไม่ขี่อะไรนะเออมันก็เหยียบก็เป็นศาสตร์มีไม่
ก็เอ้า
ทีบอยู่
คือเหม็นเหม็นกลมแล้วป๊าดขี่เต็มเต็นท์อยู่ นี่แม่จับเบิ่งนี่มีแต่เนื้อเบิ่งทีละ
แม่นมันแรงหลาย
แห้งกะหลาย
อีมันสิดึงมึงลากอะติจักหน่อย
ลังหนักๆน่ะมันหลากออกไปเลย
แม่นแรงเขาหลาย เห็นแรงเขาเหลือเฟือ เขาต้องวิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งจนมันเมื่อยอะ แต่ซั้นคือจั่งเขาว่าเป็นหยังหมา อั่น Rottweiler คือ อั่น โหด มันบ่ได้แบบว่ามันบ่ได้ออกกำลังกาย
แม่น
มันเลยเก็บกด
แต่กี้บ้านข้อยก็เลี้ยงร็อตไวเลอร์
แต่กี้บ้านเอื้อย
ว่าเขาสิซื้อมาเลี้ยง
หมาตำรวจ
ว้ายมึงอย่ามากัดกูติ
หมาตำรวจ
พี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ